กล่าวสวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเคยนะครับ ตามสไตล์อาร์ตพากินพุงกางนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ออกหมายนะครับ กลับเหลือเยอะเลย น่าจะได้ยี่สิบกว่าหลังนะครับ หมดนี้นะครับ นี่ก็เหลือเยอะนะครับ มืดแล้วนะครับค่ำแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว ติดตามชมนะครับ คืนนี้นะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับถึงนู้น นี่นะครับ ผมดักตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ติดติดกันเลยนะครับ พอดีหมาย หมายนี้เพิ่งเกี่ยวนะครับ น่าจะเกี่ยวได้สองสามวันแล้วนะครับ เละเหมือนเดิมครับ อุปสรรคของผมทำไมถึงเจอแต่เละๆนะครับ นี่นะครับไปถึงนู้นนะครับ นู่นถึงต้นไม้มุมนู้นนะครับ ที่ผมดักเลยครับ หมายนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับ ว่า จะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวทำภารกิจก่อนนะครับ คืนนี้เจอนะครับพอดี มืดแล้วนะครับ กลับที่เหลือแบบนี้ก็ได้ เอากลับบ้านนะครับ เยอะเกินนะครับพอดีก็มา ออกมาดักก็ประมาณ ห้าโมงกว่านะครับจะหกโมงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับ โอเคครับ หลังจากที่ ได้มาดักช่วง เย็นที่ผ่านมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับหลังแรก ยังเงียบอยู่นะครับหลังแรก หลังสองนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับหลังสอง มีแต่รอยสวยๆนะครับ รอยสวยๆเยอะเลยครับ เงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างนะครับเรือนหงายด้วยนะครับอีกอย่าง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ เงียบอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้องเอ้ย อีกนะครับ เงียบอยู่เหมือนเดิม ไม่จูดไม่จาดไม่จี๊ดเลยพี่น้อง หรือเดือนมันจะหงายพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็เงียบด้วยพี่น้องเอ้ย โอเคครับก็แสดงว่าหมายนี้นะครับก็ ยัง ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เจอ หนูครัวนะครับหนูท้องขาวนะครับ วิ่ง กระโดดข้าม กลับไปนะครับกระโดดข้ามกลับไปมานะครับ น่าจะพรุ่งนี้ประมาณตี ตีสี่นะครับผมออกมาดูอีกทีนึงนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ถือว่าหมายนี้ถือว่าพลาดนะครับ ช่วงประมาณสองทุ่มกว่านะครับ ออกล่า นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ทุกกำลังใจนะครับคือ ถ้ามีให้ผมมีแรงบันดาลใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคครับคลิปนี้ ลาไปแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ